มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ อิสรภาพจากความทุกข์ สวัสดี วิญญาณที่สวยงาม ในขณะที่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเรา ยังคงเปิดเผยอย่างต่อเนื่องในเดือนนี้ เรามีโอกาสที่จะสำรวจความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์ จิตใจ หรือร่างกาย ในการยุติความทุกข์ทรมานในทุกระดับ เราจำเป็นต้องเข้าถึงระดับของการรับรู้ทางจิตวิญญาณ และจิตสำนึก เพื่อปลดภาระความเป็นจริงสามมิติทางกายภาพ รวมถึงร่างกาย และปลดปล่อยความหนาแน่นและการหดตัวในทุกระดับ ฉันเรียกสิ่งนี้ว่า การปลูกฝังเลนทางจิตวิญญาณ การปลูกฝังเลนทางจิตวิญญาณ เป็นสิ่งจำเป็น หากเราต้องนำทางรูปลักษณ์ทางวิญญาณอย่างแข็งขัน เลนทางจิตวิญญาณ ช่วยให้เรารู้สึกถึงความเจ็บปวดของเรา แต่ยังมีมุมมองที่สูงกว่า เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตของเรา เรามีภาพที่ใหญ่กว่า เพื่อดึงความเข้าใจ ลึกซึ้งทางวิญญาณ ที่ทำให้สิ่งที่เรากำลังประสบมีความหมาย เมื่อเราทำเช่นนี้ เราสามารถตัดสินใจ เลือกอย่างกระจ่างแจ้ง และรวบรวมภูมิปัญญา และการเรียนรู้ที่มาจากวิกฤตการณ์ทางวิญญาณ เราได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอ จากการเขียนโค้ดสากล ที่มีอยู่ในเหตุการณ์กาแล็กซีเมื่อเดือนที่แล้ว เช่น เปลวสุริยะที่รุนแรงจำนวนมาก ซึ่งกำจัดเศษที่ไม่ดีต่อสุขภาพออกจากจิตไร้สำนึก และเซลล์ต่างๆในร่างกาย เพื่อให้เรานำแสงสว่าง หรือการรู้แจ้ง เข้ามาได้มากขึ้น ภายในและปลดปล่อยความเจ็บปวดในอดีตทางอารมณ์ พร้อมยกระดับ ระบบประสาทและเปลี่ยนกระบวนการคิดของเรา ผ่านการเขียนโปรแกรมโครงข่ายประสาทเทียมในสมองใหม่ เหตุการณ์ในจักรวาล รับประกันวิวัฒนาการ ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถ ระงับสิ่งที่เราไม่ต้องการเห็นได้ สิ่งที่ฉันหมายถึง คือการทำให้มึนงง ดูแลตัวเอง เช็คเอาท์ งานยุ่ง กล่าวโทษผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่น แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การดูแลตัวเอง เป็นสิ่งที่ เบี่ยงเบนความสนใจ และกลยุทธ์นี้อาจเคยใช้ได้ผลมาก่อน แต่มันจะไม่ได้ผลอีกต่อไป แม้ว่า กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ จะอึดอัดก็ตาม ไม่มีทางแก้ไขได้เพียงแค่ผ่านสิ่งนี้เท่านั้น เมื่อเราเสริมสร้าง เลนทางจิตวิญญาณของเรา ควบคู่ไปกับ การได้รับความช่วยเหลือ จากพลังแห่งจักรวาล เราจะจุดประกายและปลดล็อก ระดับการรับรู้ ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเชี่ยวชาญระดับการรับรู้นี้ เราก็จะสามารถมีอิทธิพล ต่อความเป็นจริงของเราได้ ระดับการรับรู้ ที่เฉียบแหลมเหล่านี้ ไปไกลกว่าการคิด และในการที่สามารถเปลี่ยน ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น หรือขอบเขตของการรับรู้ เราสามารถค้นหา วิธีแก้ปัญหา แก้ไขข้อขัดแย้ง ได้ง่ายขึ้น นำทางวิกฤต รักษาโรคในร่างกาย จิตใจ และสัมผัสความเป็นหนึ่งเดียวกับการสร้างสรรค์ เรากำลังเกิดใหม่ ตัวเราเอง และจิตสำนึกส่วนรวมอย่างรวดเร็ว จากความกลัวและข้อจำกัด ไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ความตระหนักรู้ ความเห็นอกเห็นใจ และความรัก มันไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่เติมเต็มอย่างล้นหลาม ผู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ กำลังทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างไม่น่าเชื่อ โดยที่ เดินผ่านไฟ และเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ความเชื่อที่ล้าสมัย และรูปแบบความคิด ต้นแบบที่เราสามารถรวบรวมได้ ในเดือนนี้ เพื่อช่วยให้เราหมุนวนขึ้นไป ในกระบวนการวิวัฒนาการของเรา คือจักราที่สี่ ที่มุ่งเน้นและเป็นคู่รักและเด็กน้อยที่มีมนต์ขลัง ต้นแบบการขึ้นสู่สวรรค์ บนพื้นฐานของหัวใจ ทั้งสองนี้ สนับสนุนให้เราก้าวข้าม ความทุกข์ และความเจ็บปวด รักษาหัวใจ มองเห็นศักยภาพ ที่ไม่สิ้นสุดในทุกสิ่ง ช่วยให้เรารัก และทำงานอย่างกลมกลืน ร่วมกับผู้อื่น และสนับสนุนเรา ให้สร้างความเป็นจริงของเราเอง โดยร่วมมือกับวิญญาณ เมื่อคุณรวบรวมต้นแบบทั้งสองนี้ คุณจะทำลายกำแพงรอบหัวใจของคุณ และให้อภัยผู้ที่ทำร้ายคุณ เพื่อที่คุณ จะได้เรียกความรัก และความเห็นอกเห็นใจ ไร้เงื่อนไข ที่อยู่ในใจของคุณออกมา ความรักเปิดประตู สู่ความรักในทุกด้าน เพื่อตัวคุณเอง และความสามารถของคุณ ที่จะรักผู้อื่น นอกจากนี้ หากคุณพบว่าตัวเองกังวล เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้น การโอบกอดเด็กน้อย ที่มีมนต์ขลัง จะทำให้คุณ ได้รับความเป็นไปได้ใหม่ๆ และมองโลกด้วยสายตาที่ซาบซึ้ง ได้โปรดอย่าลืม ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น มีศรัทธา และไว้วางใจ ในกระบวนการ ขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เรารักคุณเสมอ